สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ ก็วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Audemars Piguet ในรุ่น Royal Oak Offshore ในรหัส สองหกหนึ่งเจ็ดหก เอฟ โอ ครับผม หรือว่าชื่อเล่นของเขาเนี่ยเรียกว่า Bumble Bee นั่นเองครับ ก็ Bumble Bee เนี่ยคือมันเอกลักษณ์ของเขาแน่นอนว่าใครๆก็รู้ว่ามันเป็นนาฬิกาที่เป็นตัวเรือนเป็น Forged Carbon แล้วก็ ขอบของเขาเนี่ยเป็น ceramic ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Forged Carbon เนี่ยมันมีมาหลายรุ่นแหละก่อนหน้าที่จะเป็น Bumble Bee แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง Offshore Forged Carbon เนี่ยเราก็จะนึกถึง Bumble Bee เป็นอันดับแรก แล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็น iconic ของการเป็นนาฬิกาดำเหลืองของ Audemars Piguet รุ่น Offshore เลยครับผม เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ยอดฮิตที่สุดสวมใส่ง่ายที่สุด แล้วก็ราคาจับต้องได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเอ่อมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น End of Day เนี่ยตัวนั้นก็จะราคาโดดไปอีกเลงหนึ่งเลยครับผม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็จะเอาตัวนี้ซึ่งเป็นตัวยอดฮิตแล้วก็ใครหลายๆคนต่างก็ชื่นชอบ เพราะว่ามันแต่งตัวก็ง่ายใส่ก็เท่น้ำหนักก็เบา แล้วก็คุณภาพของวัสดุต่างๆเนี่ยแตกต่างจากรุ่น Offshore ปกติค่อนข้างมากเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เราก็จะเอาตัวนี้มาดูแล้วก็รับชมรายละเอียดกันครับว่า detail ของเขาความเจ๋งต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งวันนี้เราก็มาชมกันเลยครับ ก็ Bumble Bee นะครับจริงๆแล้วมันเป็นนาฬิกาที่หลายๆคนก็จะรู้ว่ามันเป็น offshore ที่มีวัสดุค่อนข้างเยอะมากเลยในภายใต้เพียงแค่เรือนเดียวครับผมซึ่งตัวขอบของเขาเนี่ยเอกลักษณ์ก็คือเป็นขอบ ceramic ตัวเรือนเนี่ยเป็น forged carbon ฝาหลังเนี่ยเป็น stainless steel แล้ว buckle เนี่ยก็เป็น titanium ซึ่งอันนี้มันเป็น detail ที่จริงๆแล้วครับ Bumble Bee เนี่ยมันมีสาม generation ครับผมแต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่ได้รับรู้ถึงความแตกต่างมันมากเท่าไหร่เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยมากๆเลยใน generation ที่หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็นฝาหลังเหล็กแล้วก็ตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เป็นหลักชั่วโมงของเขาเนี่ยตรงนี้จะไม่มีการเรืองแสงครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น generation ที่สองนะครับตัวพรายน้ำของเขาตรงนี้จะสามารถเรืองแสงได้แล้วก็ generation ที่สามของเขาเนี่ยฝาหลังของเขาเนี่ยจะเป็น titanium ครับผมซึ่งอันนี้มันก็เลยกลายเป็น detail ที่เล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจมากนักแต่ว่าหลายๆคนก็ที่เป็นคนอิน เอ พี มากๆก็จะเล่นจุดนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วราคาในตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากอาจจะแตกต่างกันด้วยเพราะว่าปีซะมากกว่าครับผมอย่างปีใหม่กว่าราคาก็จะแพงกว่าปีเก่ากว่าเล็กน้อยครับผมก็จะแล้วแต่ปีทีนี้เราก็มาดูกันที่วัสดุตัวเคสเป็นหลักก่อนเลยครับเพราะว่าสิ่งที่ทำให้ Bumble Bee เนี่ยเป็น มีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็เป็นอะไรที่ดึงดูดใจสำหรับสีสันมากๆก็คือตัวเคสของเขาเพราะว่า คือจริงๆแล้ว เอ พี เนี่ยทำเคสดำออกมาก็ค่อนข้างหลายรุ่นด้วยกันครับผม แต่ว่าพอมันเป็นตัวเคสที่มันเป็นคาร์บอนเนี่ยมันมี texture ที่มันค่อนข้างจะสวยงาม แล้วก็มีความแบบแปลกมากกว่าสีดำของเรือนอื่นที่เป็น พี วี ดี หรือเซรามิกด้วย ซึ่งตัวนี้พอมันเป็นหน้าปัดดำที่มันเป็นลงแลกเกอร์ แล้วก็ตัวขอบที่เป็นเซรามิก แล้วก็มีความดำในแบบฉบับของตัวเอง แล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยที่เป็นลักษณะของ forged carbon เนี่ย ตรงนี้พอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่นาฬิกาที่สีดำเหลืองแล้วมันดูดีเฉยๆ แต่ว่ามันมี detail ที่มันมีความแบบไฮเทค มันมีความแบบเอ่อ futuristic อยู่ในตัวค่อนข้างมากด้วย ซึ่งคือด้วยความที่มันเป็น forged carbon นะครับ forged carbon เนี่ยคืออะไร forged carbon จริงๆแล้วมันเป็นแผ่นเขาเรียกว่าเป็น chopped carbon หรือว่ามันเป็นแผ่นคาร์บอนที่โดนย่อยออกมาเป็นแบบเศษเล็กๆน้อยๆเสร็จแล้วเขาก็เอามาอัดรวมกันด้วยความร้อนหรือว่าด้วยตัวกลางอะไรบางอย่าง แล้วก็ใช้แรงดันที่ค่อนข้างสูงในการขึ้นรูปของมันขึ้นมา แล้วก็เอาตัวเคสของมันเนี่ยมาทำมา finishing อีกทีหนึ่งให้เกิดรูปทรงแล้วก็เหลี่ยมมุมที่สวยงามแบบนี้ ซึ่งไอตัว forged carbon เนี่ยครับพอพอมันเป็นวัสดุที่เกิดจากชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาประกอบกันและอัดแน่นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเป็นวัสดุที่สามารถลดแรงกระแทกจากการสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างดีกว่าโลหะแบบปกติทั่วไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ข้อดีอย่างของมันก็คือว่าน้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างเบาคือเบาเออเบาแบบ โอ๊ตว่าส่วนตัวโอ๊ตว่าเบาแบบใกล้เคียงกับไทเทเนียมเลย แล้วก็ตัวความคงทนแข็งแรงของเขาเนี่ยก็ไม่เปราะเหมือนตัวเซรามิกด้วย ถึงแม้ว่ามันจะสามารถกระแทกกระแทกอะไรเนี่ยมันก็เป็นเกิดรอยขึ้นได้ แต่ว่ามันไม่แตกเหมือนกับเซรามิก แล้วก็ไม่ลอกเหมือนกับพวก พี วี ดี ด้วยครับ มันเลยกลายเป็นว่าโอ๊ตเลยมองว่าตัว forged carbon เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นวัสดุที่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการใช้งานที่สมบุกสมบันแล้วนะครับเทียบกับเซรามิก พี วี ดี แล้วก็ไทเทเนียมเนี่ยจริงๆแล้ว forged carbon เนี่ยเป็นวัสดุที่ค่อนข้างสะดวกสบายในการใช้งานมากที่สุดครับผมถึงแม้ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือว่าคือด้วยความที่ว่าตัว texture ของตัวผิวสัมผัสของตัวเคสของเขาเนี่ยมันมีความแบบเป็นลายเยอะๆ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราดูด้วยตาเปล่าของเราอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนาฬิกามันมีรอยหรือเปล่าวะคือไอ้เรื่องของการ finishing ให้มันเรียบร้อยเนี่ยกับวัสดุ forged carbon เนี่ยจริงๆแล้วมันทำค่อนข้างยากมากกว่า stainless steel หรือว่าพวกทองครับผมเพราะว่าเหลี่ยมมุมของเขาเนี่ยจะคมเป๊ะอะไรเงี้ยค่อนข้างยากครับผมก็เลยเป็นจุดข้อเสียแต่ว่าในเรื่องการใช้งานแล้วเนี่ยวัสดุตัวนี้ถือว่าเป็นวัสดุที่โอ๊ตมองว่าใช้งานเรารู้สึกสบายใจมากๆครับผมก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างดี แล้วก็ด้วยความที่ว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยเลือกสีสันมาได้ค่อนข้างดีด้วย ก็ตัวนี้นะครับก็วัสดุหน้าปัดของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Grand Tapisserie ก็คือเป็นลายตารางใหญ่ แล้วก็ marker ของเขาเนี่ยจะเป็น marker สีเหลือง ซึ่งตัวเนี้ยโอ๊ตคิดว่าน่าจะเป็น generation ที่ สอง เพราะว่าโอ๊ตลองเล่นตัวพรายน้ำแล้วลองส่องเข้าไปเนี่ยพรายน้ำมันเรืองแสงออกมา แล้วก็ตัวฝาหลังของเขาเนี่ยยังคงเป็น stainless steel อยู่ไม่ใช่ไทเทเนียมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น generation ที่ซีรีส์ G จริงๆก็น่าจะเป็นปีท้ายๆของซีรีส์ G และซีรีส์ G ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันจะปีประมาณ สองพันเก้า สองพันสิบ อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็อาจจะเป็นปีท้ายๆของเขา แล้วก็ฝาหลังของเขาเนี่ยที่เป็น พี วี ดี ก็ยังสภาพสวยดีอยู่เลยครับผม เพราะว่าบางทีเราเจอตัว offshore ที่เป็นฝาหลังรมดำเนี่ยบางทีมันก็จะลอกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าตัวนี้ฝาหลังของเขาก็ยังสวยอยู่ แล้วก็จริงๆแล้วเดิมๆของเขาเลยนะครับก็ สายเนี่ยมันจะเป็นสายหนังแล้วก็คลิปด้ายสีเหลืองที่เข้ากับตัวหน้าปัดพอดีเป๊ะเลย แต่ว่าอันนี้ เจ้าของนาฬิกาเรือนนี้เขาก็เอาไปเปลี่ยนเป็นสายยางมาครับผมก็สวยงามแล้วก็ใส่ใช้งานสะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งครับเพราะว่าหลายๆคนซื้อ Bumble Bee มาใส่ก็ตั้งใจอยู่แล้วที่จะให้มันเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างมีความสปอร์ตแล้วก็ใช้งาน everyday look ค่อนข้างง่ายครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็หลายคนก็จะเปลี่ยนไปเป็นสายยางแบบนี้ครับแล้วก็ buckle ของเขาตัวนี้ก็จะเป็น buckle ไทเทเนียมครับก็เป็น buckle ที่ ใช้งานสะดวกสบาย finishing ต่างๆก็ดีครับผมใส่แล้วก็ไม่ระคายข้อมือโอ๊ตลองแอบเอาไปใช้มาเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกดีกับ buckle พอสมควรเลยครับผมแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาดูกันที่ตัวเคสแล้วก็ฟังก์ชันกันครับผมตัวเครื่องของตัวนี้ครับก็จะเป็นเครื่องที่เขาเรียกว่าเครื่อง สามหนึ่งสองหก ซึ่งมันเป็นเครื่อง automatic chronograph แล้วก็มีวันที่ครับผมแต่ว่าสิ่งที่ สามหนึ่งสองหก มันไม่เหมือนกับตัว generation ปัจจุบันที่มันออกมาหน้าช็อปใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าตัวนั้นนะมันจะเป็นเครื่อง in-house ของ เอ พี และแต่ว่าตัวเนี้ยมันต้องเรียกว่าเป็นกึ่ง in-house เพราะว่าเครื่องของเขาเนี่ยประกอบด้วย สอง ส่วนครับเครื่องของเขาเนี่ยจะใช้เป็นเครื่อง สามหนึ่งสองศูนย์ หรือว่าเป็นเครื่อง in-house auto ธรรมดาของ เอ พี เลย แต่ว่าเขาไปใช้เครื่องโมดูลของ chronograph Dubois Dépraz นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิต chronograph เครื่องแรกของโลกที่เป็นนาฬิกาข้อมือด้วยก็ตัวนั้นก็ถือว่าคุณภาพของ chronograph ของเขาก็ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวก็มาประกบกันแล้วก็กลายเป็นเครื่องของ สามหนึ่งสองหก ตัวนี้นั่นเองครับผมก็คือ สามหนึ่งสองศูนย์ ผสมกับเครื่องโมดูลที่มันเป็น outsource ของ เอ พี แล้วก็มาประกอบกันเป็นรหัสเครื่อง สามหนึ่งสองหก ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับเครื่องที่มันเป็นการประกบแบบนี้ถ้าเกิดเราดูที่ช่องวันที่นะครับช่องวันที่เราจะสังเกตว่าตัวเลขเนี่ยมันอยู่ลึกผิดปกติเพราะว่าตัว chronograph เนี่ยมันอยู่ด้านบนแล้วก็ส่วนที่มันเป็น automatic เนี่ยมันอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นไอ้โมดูลเครื่องของ เอ พี ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันก็จะอยู่ลึกเลยทำให้วันที่เนี่ยมันอยู่ลึกตามไปด้วยครับผมอันนี้ก็เป็นที่มาของดีไซน์ที่เราเห็นของตัว generation นี้กันครับก็ถือว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างดีงามในเรื่องของการสวมใส่แล้วก็ใส่สะดวกสบายมากเคสของเขาเนี่ยไซส์อยู่ที่ สี่สิบสองมิลลิเมตรครับผมแล้วก็ความหนาของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ดมิลลิเมตรครับก็ข้อมือโอ๊ต หกจุดสอง นิ้วเนี่ยครับก็ถือว่าส่วนตัวโอ๊ตแล้วเนี่ยโอ๊ตเป็นคนข้อมือค่อนข้างกลมครับผมจริงๆแล้วคนที่ใส่ เอ พี สวยเนี่ยข้อมือจะจะค่อนข้างแบนนิดนึงครับถ้าเกิดข้อมือแบนเนี่ยใส่ออกค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามันจะช่วยปิดเรื่องช่องว่างของเอ่อการกางของข้อมือได้พอสมควรแต่อย่างข้อมือโอ๊ตเนี่ยเป็นคนข้อมือกลมข้อมือ หกจุดสอง นิ้วเนี่ยใส่ออกมาแล้วก็มันก็จะดูโคร่งๆกลางๆนิดนึงครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เลยทำให้โอ๊ตเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยได้ใส่ offshore สักเท่าไหร่ด้วยแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็น Royal Oak ก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วก็มีความกลางอยู่นิดนึงอยู่ดีแต่ว่าโอ๊ตใส่ Royal Oak เนี่ยจริงๆแล้วมันกลางนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้เห็นชัดมากก็ยังพอใส่ได้แต่ว่าพอมันเป็น offshore เนี่ยจริงๆแล้วจะตัวไหนโอ๊ตก็ใส่ออกมาแล้วกลางแทบทุกตัวเลยครับอันนี้ก็เป็นข้อข้อเสียของข้อมือโอ๊ตเองด้วยก็อาจใครที่สนใจก็อาจจะต้องลองขึ้นข้อดูก่อนครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องการใช้งานตัวนี้ก็ใช้งานง่ายมากครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นนาฬิกาดำน้ำเพราะฉะนั้นแล้วแมนนิยมเขาเนี่ยต้องคลายเกลียวอย่างแน่นอนครับพอเราคลายเกลียวออกมาก็นาฬิกาตัวนี้จะเป็นสองจังหวะนะครับก็จังหวะที่สองเนี่ยจะเป็นการตั้งเวลาแบบปกติทั่วไปเลยแล้วก็ในจังหวะแรกก็จะเป็นการตั้งวันที่ครับถ้าเกิดหมุนขึ้น หนึ่งครั้งก็ตัวเลขก็จะสับลงมาหนึ่งทีครับผมแล้วก็ตัว เวลาเราขึ้นลานเนี่ยเราขึ้นที่จังหวะแรกได้เลยนะครับก็ นานๆทีใช้ทีแล้วก็ขึ้นลานสักทีหนึ่งครับผมก่อนที่จะใช้แล้วก็เขย่าเพื่อให้ตัวจักรกอกเนี่ยมันขยับพอขยับปุ๊บกระปุกลานมันก็จะถ่ายทอดพลังงานมาทำงานร่วมกับจักรกอกได้ครับสงสัยว่าไม่ได้หยิบนาฬิกาใช้งานแบบขึ้นลานเลยทำไมนาฬิกาไม่เดินวะมันต้องเขย่าสักทีหนึ่งครับก็ใช้งานได้ครับผมปุ่ม chronograph นะครับก็ตัวนี้ก็ใช้งานปกติเลยครับปุ่มบนก็จะเป็น start stop แล้วก็ reset ครับตัว tachymeter ของเขาเนี่ยก็จะจับความเร็วได้อยู่ที่ พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็น้อยสุดก็คือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมก็อันนี้เป็นฟังก์ชันปกติทั่วไปของ เอ พี เลยใครที่เล่น offshore ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเรือนครับผมก็พลังงานตัวนี้ก็จะเก็บได้อยู่ที่ ห้าสิบ ชั่วโมงครับแล้วก็เป็น beat สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย beat ครับผมก็เป็นเครื่องมาตรฐานแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็ใช้งานดีเรื่องราคาของเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็ในยุคสมัยนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ราคา เอ พี Rolex Patek แล้วก็ตลาดนาฬิกาเองด้วยโดยรวมเลยก็ราคาหล่นลงมาก็ค่อนข้างเยอะแล้วครับคือถ้าเกิดใครสนใจช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ซื้อเก็บสะสมกันเองได้ครับผมก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่เก็บแล้วราคาขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าใน generation เนี้ยตัวที่เป็นเป็นตัว top hit จริงๆมันก็มีอยู่ไม่กี่สีแล้วก็สีตัวของ Bumble Bee เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัว top hit มากๆตัวหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะเล่น generation นี้เนี่ยสีเนี้ยถือว่าเป็นสีที่เล่นได้เลยครับผมก็ แนะนำครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ ดูแลค่อนข้างง่ายใส่สวยแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนก็จะบ่นกันบ่อยๆก็คือเรื่องของเม็ดมะยมเพราะว่าเม็ดมะยมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้ออกแบบทุกอย่างมาด้วยกันแต่มันเป็นการประกอบกันของสองเครื่องเข้าด้วยนะมันเลยเหมือนมันไม่ได้แบบโดนเซตมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นแล้วอะไหล่บางส่วนเขาก็จะมีปัญหาค่อนข้างง่ายครับผมก็แต่ว่ารุ่นนี้ใครใช้แล้วเสียก็ไม่ต้องกังวลครับว่าอะไหล่ในตลาดค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับที่ไหนก็ซ่อมได้ครับก็ยังไงก็อดฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมก็เดี๋ยวก็จะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้มาให้พี่ๆได้ชมกันอีกครับผมยังไงโอ๊ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ